ทำไงนะเพื่อนเออดู
แทงไม่ได้ ต่อครับเต้นเต้นกันหน่อยไหมครับสงกรานต์เนี่ยเต้นกันหน่อยไหมโยกโยกกันหน่อยมามามา
โอ้ยขอเบาๆกว่านี้ได้ไหมพี่หูแตก
มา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 
ใหญ่บิ๊กสลีปชื่อนี้มีแต่เจ็บ
โอ้บอสบอสพี่คนแรกเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยวิลลี่ไอ้เหี้ยวิลลี่ ไอ้เหี้ยวิล ไอ้เหี้ยวิลลี่ไอ้เหี้ยวิลลี่ โอ้
อ้าว
นี่เดี๋ยวเขาแจ้ง
มันบอก มันเมื่อกี้มันขอร้องบอกโอ้พี่ชายเสียงดังมากเลย
โดน
มันน่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ไว้ยตอนเนี้ย โอ้คนไม่อยู่บนเรือหมดเลยเว้ย
เออคนตกปลาเยอะจัดเลยเว้ยผมเห็นอะเต็มอะ
ไอ้วิลลี่ไปไปเปิดสงกรานต์ตกปลาเดี๋ยวา
เออไม่
คนไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพาได้ไหมเดี๋ยวพาเขาแบบเล่นบนเรือยอชต์อะเพื่อน
โอ้
เดี๋ยวพาโยกโยก
โอ้โอ้โห
โอ้โห
โอ้ taste ดีนะครับเนี่ย taste ดีนะเนี่ย
โอ้หมอดูครับ อันนี้อันนี้วันวันนั้นวันนั้นเห็นมันทำอะไรกับโทรครับกระดาษกลางไงโทรอันนี้สาวโทรนะ
นี่ดูดูใส่เบอร์เคนวิลลี่ใส่เบอร์เคนเพื่อน
ใช่เหรอ
เย็ด
นี่เบอร์เคน
ใส่คาเคนเนี่ยเหรอครับที่ตกหมึกอ่ะ
ฮะ
เบอร์เคนเพื่อน
อ๋อโอเคครับ
นี่ ไอ้หมวกกอล์ฟชาแนลเพื่อนดูดู
โอ้เยสอันนี้แต่งตัว
ดูดวงไอ้นี่หน่อยไหมครับดูดวงอ่ะดูดวงอ่ะได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
ดูดวงให้นี่หน่อยครับ
ไอ้บุ๊กอะครับไอ้ให้บุ๊ก
กูเหรออ่าดูให้ผมก็ได้ครับอ่ะ
ได้
เรื่องอะไรคะดูเรื่องอะไร
เรื่องอะไรพี่
ดูเรื่อง เรื่องอะไรดี
เรื่องอะไรดีเพื่อนวิลลี่
อืมมีอะไรบ้างครับ
อ่ามีความรักการงานการเงินการเรียนสุขภาพโชคลาภเงินทองค่ะ
เรื่องเรียนนี่คงไม่ต้องดูเพราะรู้ผลแล้ว
โอ้โหไม่ใช่ครับไม่ใช่
เรื่องเรียนคงไม่ต้องดูแล้วรู้ผลแล้วรู้ผลรู้ผล ก่อนเรียนอีกครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อแสดงว่าเก่งมากใช่ไหม
ใช่ครับผมชิว
ผมดูดวง
พี่เลิฟผมอยากเต้นอ่ะพี่พี่เลิฟผมอยากเต้นอ่ะ
ผมดูดวงเรื่องความรักได้ไหม
ๆอันนี้ดูพี่ผมมา
ได้ค่ะได้
ต้องบอกอะไรครับต้องบอกอะไรบ้าง
เอาไม่ต้องบอกเลยค่ะอยากดูเป็นเปิดไพ่อดีตปัจจุบันอนาคตแต่ว่าเอา
แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึง พี่ดูดวงอยู่เนาะ
ครับพี่
คำถามแล้วตอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะความรักมาดูดูดู
อ่าได้ครับอ่าไปดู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 อ่ะ
วันนี้ออกอะไรครับ
ดู อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ดูความรักไอ้โง่
อ๋อ
ความรักใช่ไหมเดี๋ยวสักครู่นะคะ
แล้วถ้าผมไอ้เนี่ยแล้วถ้าผมแบบ ไปดูดวงที่บ้านคุณได้ไหม
ไม่ได้อยู่บ้านนะดี
คืออะไรวะวิลลี่เพื่อน
อันนี้ดูดวงหรือดูอะไรเนี่ย
คืออะไรวะเพื่อน
นี่ให้ดูหมอครับไม่ใช่เอาหมอมาดู
อ๋อ <laughs>
ถ้าผมไปดูดวงกับหมอเนี่ยผมขอไปดูหมอได้ไหมก่อนดูดวงเนี่ย
ใช่
นอนก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ที่ไหนครับวันนี้ที่ไหนเนี่ยที่ไหนอีกเนี่ยที่ไหนอีกเนี่ยอุ้ย
เช็คหนะครับเช็คอินหน่อยครับเช็คอินหน่อย
ความลับนะไม่ได้เออ
มณฑลหรือนี่ครับหรือต่างครับ
ไม่ได้
มณฑลห้าวหนาน
มณฑลหรือต่างครับมณฑลหรือต่างครับแค่นั้น
อ๋อในใจก็ได้ค่ะ
น่าจะมณฑลพี่อันเนี้ย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดวงเดี๋ยวครับมาในใจอะไรเนี่ยดูดวงก่อนเลย
ดูดวงดูดวง
โอเคค่ะไพ่ยี่สิบสองใบนะคะเลือกให้หน่อยสามหมายเลข
สามหมายเลขใช่ไหมครับ
เนี่ยพี่
ใช่ค่ะหนึ่งถึงยี่สิบสองค่ะ
เลข ยี่สิบสอง
เก้าสิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบสองพี่เกินเกินพี่
อ๋อ เก้ากับสิบเก้าแล้วก็ เอ้ยดูเลขนี่ด่ะหนึ่งแล้วก็หกแล้วก็แปด
หนึ่งหกแปดวิลลี่เพื่อน วิลลี่
ขอทราบชื่อด้วยค่ะ
อะไรนะครับ
ขอขอทราบชื่อด้วยค่ะ
จังดุงครับผม
จังดุ่งสะดุ้งน้
ไอ้วิลลี่มึงรู้เขาเรียกเรียกหนึ่งหกแปดนะเพื่อนเคลียร์นะ
ำฮะเลขอะไรนะ
หนึ่งหกแปดเพื่อนหนึ่งหกแปด
เฮ้ยเอาไงเนี่ยหนึ่งหกแปดเนี่ยเอา
รวยทางเดียวไงรวยทางเดียวไง
<laughs>
อ๋อ
อดีตเป็นปีออฟฟอร์จูนกลับหัวแหละที่ผ่านมาไม่ค่อยราบรื่นนักนะทำอะไรก็มีอุปสรรคความรักไม่ค่อยมีโชคเลยทำอะไรก็สงบจิตสงบใจเอาไว้ก่อน
โอ้ย
โห
ปัจจุบันจะทำเหตุกลับหัว
สิบจังหวัดใจ
ช่วงเนี้ยยังคงกับตัวเองมากจนเกินไปไม่ค่อยเปิดใจให้ใครเข้ามาง่ายๆแม้แต่คนที่รักคุณและคนที่คนรักหากยังทำตัวน่าเบื่อหน่ายเช่นนี้อีกนานคุณก็กว่าจะเจอคนที่ใช่ อนาคต Judgment สิ่งที่เราคอยน่ะกำลังบรรลุจุดมุ่งหมายนะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตามผลการกระทำ สิ่งที่พยายามทำมาจะเห็นผล ถ้ามีความรักจะมีความรักที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่น ความรักของคุณกับเขาจะหนาแน่นและมั่นคง แม้เขาคิดจะเลิกกัน แต่เมื่อทำความเข้าใจกันแล้วจะรักกันมากกว่าเดิม
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
อ่า
ไม่เปิดใจให้ใครแต่กูเห็นให้ลาบูบูไปหลายตัวละ
ใช่เหรอในเรื่องจริงวะ ความรักจะมีความรัก
อ้าวจบแล้วครับ
เขาหมอเขาบอกอยู่
จบแล้วค่ะจบแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ ไม่จบไปยังครับนึกว่าการ์ดใบแรก
เราอ่านสามใบแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปอันนี้ให้เรือพวกเรือยอชหน่อยเพื่อนไปพาเรือพวกเรือยอชโยกกับเพื่อน
นี่ไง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 
วิลลี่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  วิลลี่วิลลี่เข้ามาแล้วเพื่อน มันอยู่ไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมือเพื่อน
ขออีกรอบได้ไหมครับขออีกรอบได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ทั้งหมดเลยเหรอ
เอาแค่ใบแรกก็ได้ครับ ใบสองดีกว่า
ใบสองก็คือเป็น The Hermit กลับหัวแหละ ช่วงเนี้ยถ้ายังอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาง่ายๆแม้แต่คนที่รักคุณ หรือคนที่คุณรักหากทำตัวน่าเบื่อหน่ายเช่นนี้อีกนานกว่าจะเจอคนที่ใช่
ทีซีครับสวัสดีครับ
ตรงครับตรงเลยตรงเลยความรักเราเนี่ยมันเหมือนใกล้จะโคจรมาตรงกันละใกล้ละรอราหูอมจันทร์ก่อนนะครับ
ขอเต้นได้ไหมครับวันนี้วันสงกรานต์ขอเต้นหน้าทีซีได้ไหม อ๋อ
ฮะ
เออ ขอเต้นได้ไหมตรงนี้แหละเต้นเลยได้ไหมล่ะเต้น
เดี๋ยวรอราหูอมจันทร์ก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ด้วยกันเนี่ยเต้นด้วยกันไหมครับ
คืออะไรเขาดูดวงเหรอใช่ไหม
มา
ลุง โหลลุง
เฮ้ยปาปาเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยไม่อยากเต้นไม่อยากเต้น
เขา
พูดอย่างเงี้ยเอา
อะไรนะ
มีในใจพี่เขามีในใจเขามีในใจ
แล้วเขาไปไหนแล้ว
เขาเขาเข้าไปข้างในเขาบอกเต้นด้วยกันไหมเขาบอกไม่อยากเต้นค่ะไม่อยากเต้น
กับวิลลี่แล้ว เขาเข้าไปแล้ว ตอนแรกตอนแรกยังสวัสดีครับอยู่ในสวัสดีบอกไม่อยากเต้น
อ้าว
เพื่อนยังไงนะ
อ้าว คนนี้ยังไงเนี่ย กูดาดาดาเอาไงอ่ะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
นี่ดูดวงเสร็จยังเนี่ยดูดวงหรือดูอะไรเนี่ยทำไมหน้ามันก้มลงเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
<laughs>
เออเอ้ย
ดวงอย่างคมอ่ะดวงอย่างคมอ่ะดวง
ข้าดูดวงแล้วล่ะ
เอา
ดวงอย่าง
อย่างคม
ค่าดูเอาเขาทวง
คมอ่ะ
เออเอ้
นี่
ค่าดูพี่
ยข้าดูแล้วล่ะ
ไงคนนี้เต้นด้วยกันไหมครับนี่ครับพี่คนนี้เนี่ยเอา
ค่าดูอะไรครับ
ข้าดูดวงแล้วล่ะ
อ้าวไม่บอกว่าเก็บตังค์ด้วยครับ
เออไม่เห็นรู้เลย
อ่าโอเคไม่เป็นไร
อ่ะ
เราเรียกอะไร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 
ห้าห้าศูนย์ หมื่นเดียว
หนึ่งมื้อนะครับ กะเพราหมูสับไม่ไข่ดาวธรรมดาด้วยหนึ่งมื้อคมคม
โห กินได้ข้าวต้มมั้งเนี่ย
อะไรไม่รู้ห่วงเหรอหรือว่าอะไรนี่
เปล่าเพื่อนผมมาดูไงผมมาคาเฟ่
สวย
ดูดวงเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วง่วงเลยดวงอ่ะ
ตรงนะตรงนะ
เด็ดเด็กฟ้าเด็ดดีโอเยโอเย
เต้นเต้นหน่อยไหมครับคุณทีซี คุณทีซีเต้นหน่อยไหมครับเรามาคลายเครียดกันหน่อยไหมผมว่าคุณเครียดนะเนี่ยช่วงเนี้ย
ใช่ครับ
ดูมีอะไร
ลำโพงแตกอ่ะ
เครียดเกินเครียดเกินเครียดเกิน เอ้ยเขาจะหนีมือเขาหนีมือเขาหนีสวยไปเลยไปเออ
เครียดจัดเลยว่ะ
เอาล็อกปึ๊บอ้าวอ้าว เอาไปเรียกเขาขังมึงเหรอ
พี่แบบมีร้านเพชรนะ
อ่าร้านเพชรเหรอ
เฮ้ยลาเพชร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 
ปลดล็อกอ้าวอ้าวอ้าวออกไม่ได้ครับ
เอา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 แล้วเอา
ปลดล็อกให้หน่อยครับปลดล็อกให้หน่อย
โดนขัง
ทำไมเนี่ย
ปลดล็อกให้หน่อยเนี่ยเอายังไงเนี่ยปลดล็อกให้หน่อยครับ
โดนขังโอเยโอเยครับ
เฮ้ยแต่งตัวโคตรน่าไปม้วนม้วนม้วนลาบเลยอะหน้าหน้าหน้าว่าน่าชวนไปกินลาบมากเลยอะ